ครับกราบเรียนพี่น้องชาวหาดใหญ่ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมทั้งท่านสสนะครับ ผมทีมปลัดแป้น นะครับผมคิดว่าในนามของทีมปลัดแป้นทุกนโยบายของเรานะครับทำได้จริงและนโยบายของผมคิดว่าจะใช้งบประมาณไม่เยอะทำง่ายๆและต้องทำให้ได้ในยุคของผมไม่ว่าโรงพยาบาลนะครับ6 เดือนแรกนะครับผมจะเร่งนะครับหน้าลีการ์เด้นก่อนพี่น้อง เทพีมาตีลังกาหน้าลีการ์เด้นซึ่งภาพไม่สวยเลยนะครับถนนหน้าลีการ์เด้น ผมจะจัดการหน้าลีการ์เด้นก่อนแล้วก็เริ่ม จากทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมตั้งไว้ไม่ว่าเริ่มโครงการโรงพยาบาล นะครับได้ประชุมได้ทำสิ่งต่างๆเพื่อพ่อแม่พี่น้องศูนย์เด็กเล็กทำสิ่งที่ง่ายๆจัดการเรื่องขยะเรื่องยุงนะครับซึ่งใช้งบไม่เยอะ6 เดือนแรกที่ผมจะต้องทำต้องเร่งพวกนี้ก่อนนะครับความสุขของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนหาดใหญ่ จะต้องมา ยุงใน6 เดือนเนี่ยผมจะเร่งนะครับทุกวิถีทางเพื่อยุงน้อยที่สุดนะครับขยะก็เหมือนกันนะครับจะเพิ่มถังขยะจะจัดการเรื่องขยะให้เรียบร้อยนะครับดูเรื่องสัญญาบริษัทที่มารับเหมาช่วงต่อจากเทศบาลเพื่อให้คนหาดใหญ่ได้มีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานของเราคิดว่าเราต้องทำให้ได้6 เดือนให้เห็นเป็นรูปธรรมไม่ใช่พูดและไม่ทำ ศูนย์พยาบาลในหาดใหญ่มี14 ศูนย์นะครับจะเห็นว่าทำจริงนะครับช่วงเย็นก็มีช่วงกลางวันบางช่วงก็มีนะครับ ช่วงเช้าถึงเย็นก็มีเช้าถึงเที่ยงก็มีผมจะทำให้มีศูนย์พยาบาลก่อนนะครับจะหาหมอมาประจำก่อนแต่14 ศูนย์มันต้องใช้14 คนงั้นโรงพยาบาลเราเนี่ยใช้หมอต่อวันเพียง5 คน ทำ14 ศูนย์มันไม่ใช่ง่ายนะครับต้องมีหมอ14 คนเราก็เร่งทำไปบางส่วนก่อนเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับการดูแลประชาชนคนหาดใหญ่ ผมจะใช้งบประมาณให้คุ้มค่า นะครับท่านตั้งไว้เลยถ้าผมทำผิดนะครับผมจะเข้ามาบริหารงานโดยความซื่อสัตย์สุจริตและผมจะเป็นแบบผมวันนี้จนถึงวันสุดท้ายใน4 ปีผมจะเข้าไปพบพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกเขตเป็นประจำผมจะไม่ทอดทิ้งพ่อแม่พี่น้องประชาชนของผมครับ ท่านจะเจอผมทุกระยะ ใน4 ปีผมจะไม่ทิ้งพ่อแม่พี่น้องแล้ว6 เดือนมาหาเสียงใหม่ครับ เราจะทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนเราจะเข้าพบททผมจะทำงานท่านเดือดร้อนท่านมีปัญหาภายในอาทิตย์ผมจะแก้ปัญหาให้ท่านครับ เราจะมี one stop service ซึ่งแจ้งปัญหามาแล้วเราจะแก้ทันทีเพื่อปัญหาของท่านได้แล้วเสร็จโดยเร็ววันทีมปลัดแป้นพร้อมทำใช้งบประมาณให้คุ้มค่าเพื่อคนหาดใหญ่ไม่เป็นนอมินีใครใช้ชีวิตในหาดใหญ่สร้างบ้านสร้างเมืองเพื่อคนรุ่นหลังครับพี่น้อง